ยังไม่ได้ทำอะไรเลยฮะ
โอ้ชุดเลิศไง
นะฮะ
เออเราว้าวเออ
เออ
ยังไม่มีความสัมพันธ์กับใครเป็น
ทักทายทุกคน <laughs> นี่คืออะไร
นะฮะ
ไม่รู้
อ่ะทักทายทุกคนก่อน
หนึ่งสองสามวิลเลจโนสวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ
สวัสดีครับ LYKN ครับ
อ่า
เลโก้นะครับ
ครับผมตุ้ย LYKN ครับ
โอเควันนี้มาร่วมงานดรแอลลี่
ยา
เตรียมอะไรยังไงมาบ้าง
แน่นอนว่า
ยังไง
ก็ทุกคนอาจจะเลื่องลือเลยว่าถ้าเกิดเราสองคนมาออกงานเนี่ยเราจะเป็นตัวที่แบบว่ามีสาระที่สุดในวง
โอ้สุด
เออ
รวมถึงแบบว่าพูดรายละเอียดเนี่ยครบถ้วนเจาะลึกทุกประเด็นแล้วก็เกาะทุกเกร็ดข้อมูล
ๆแน่นอน ครับผม
อ่า
ซึ่งพวกเราสองคนเนี่ย
ไม่มี
ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นครับผมวันนี้หยอกเล่นวันนี้พวกเราก็เรียกว่าดีใจมากๆเลยนะครับที่ทางดรเอลลี่เนี่ยก็เชิญชวนพวกเรามานะครับเรียกได้ว่าวันนี้เป็นงานแบบเหมือนงานปิดเนาะจะมีแต่แบบเรากับแฟน
ก็เปิดอยู่นะหน้าตรงหน้าต่าง
เออ เราดูเข้ากันดีนะ
ๆอยาก
ได้เหรอ
ครับผมพี่ตุ้ยรู้สึกไง
เหมือนที่น้องบอกไปทุกประการเลยครับเมื่อกี้
เออ
แล้วเตรียมตัวอะไรมาบ้าง
เออเตรียม
เหมือน
วันเนี้ย
ตัวอะไร
เตรียมตัวเหมือนน้องเลย
เฮ้ย
ครับผม
ตอบกลางมากเลย
<laughs> ไม่ก็คือจริงๆวันนี้เรามีโชว์มาด้วย
อ่ะ
ซึ่งเป็นโชว์ที่แบบไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อน
นะ
อย่างมากก็ในห้องน้ำที่บ้าน
นะ
นี่ก็อยากให้ทุกคนแบบที่มาในนี้ enjoy กันนะครับแล้วก็ขอบคุณดรแอลลี่มากที่
ครับผม ใช่
ให้เราได้มาเจอแฟนๆทุกคน
เอาพูดถึงผลิตภัณฑ์ดรแอลลี่นิดนึงว่าวันนี้เป็น exclusive เลยด้วย
ครับผม คือบอกเลยว่าดรแอลลี่นี่คือ exclusive มากกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ถูกต้องใครจะไปคิดครับทุกคนว่าเดี๋ยวนี้กันแดดไม่จำเป็นต้องทาแล้วแต่สามารถกินได้
เอาละ เดี๋ยวนั่งรอแล้วกันนะ
มันเป็นอะไรที่สะดวกสบายเข้าใจไหมบางคนแบบว่ามันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คนที่แบบสาย
ครับผม
skincare ที่เขาชอบทาชอบอะไรเงี้ยบางทีคนอาจจะแบบไม่อินแต่ถ้าเกิดเราเป็นแบบระบบแบบทานเงี้ยเราจะเป็นต้องทานอยู่แล้วในชีวิตประจำวัน
อ่า
ถูกต้อง
มันก็จะอะไรที่สะดวกมากขึ้นเห็นไหมล่ะพอเป็นลูกค้าปุ๊บเป็นไง
ใช่ โอ้โหคล่องเลย
ครบถ้วนจ้างอีกได้นะคะ
อ่า
อ่าเพิ่มความสะดวกให้สำหรับหลายๆคน่เนาะ
ใช
ครับผม
อ่ะฝากดรแอลลี่หน่อยค่ะ
ครับผมก็ฝากดรแอลลี่ไปด้วยนะครับก็เป็นแบรนด์ที่เรียกว่าอยู่กับ LYKN มาแล้วก็ใจดีกับพวกเรามาตลอดเลย อะไรฮะ
ดีใจอะ emotion ร่วมไง
อ๋อ ครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะจบการฝากคมๆกับน้องเลโก้นะครับ
ไป
มองกล้องอย่างเดียว
ดรเอลลี่ดีจริงไม่ต้องคุยไม่เชื่อถามตุ้ย LYKN ได้เลยครับผม
อ่ะตุ้ยต้องปิดแล้วอ่ะถามแล้วค่ะเขาถามมาแล้วอ่ะตุ้ยต้องปิด
อ้าว ครับผม กันแดดที่ดี ไม่ตีก็ดัง
<laughs>
<laughs> เกี่ยวปะ
ดังจริงด้วยนะดังจริงด้วย
ดังจริง แต่ถ้ากันแดดต้องดัง
ที่ปังอ่ะ
ถ้ากันแดดที่ปัง ดรแอลลี่มีครับผม
อ่า
อ่า
คำคล้องจองก็ต้องมา
แน่นอน เครดิตก็คือใส่ไปด้วย
อ่ะ พูดถึงงานของเรา
โอ้โห
เออ
โห เปลี่ยนระบบมาก reset ใหม่ไหมล่ะ
เอาก่อนเลยล่าสุดเนี่ยพี่ถาเขาก็ถึงกับชื่นชมพูดออกเลยว่าแบบ
โอ้โห
LYKN ได้เป็นวงที่ ออกออกส่งออกได้แบบยิ่งใหญ่
ส่งออกได้แบบสุด
ส่งออก
ใช่เพราะนี่อะไร
ยอดเลย
Thunder Express ไง
เออ
Thunder Thunder Express นะครับ
Thunder Express ครับผม
เออ
ไม่มามา
ไม่มีไม่มีพี่สันติไม่มา
อ่ะยังไงบ้างพอแบบเราได้ยินพี่ถาพูดถึงเราขนาดนี้ละ
ยอมรับเลยครับว่ามุมปากนี่ยกมากโหนกแก้มนี่คือขึ้นไม่ไหว
คือยิ้มแหละ
ยิ้มเลยหรือว่าเราง่ายเลยคือยิ้มนะครับผมคือก็ เขิน
เขินเขิน
ค่อนข้างเขินอยู่ครับเรียกว่าพอ เราก็ถือว่าเป็น T-Pop ในค่ายเนาะ
ครับ
T-Pop วงแรกๆแล้วกัน
อืมอืม
ของค่ายเงี้ยเขาก็ดีใจที่เราได้มีผลงานที่ทำให้เขาแบบเป็น stat ให้เขาได้พูดถึงเป็น Data นี่แบบว่าให้คนได้เอาไปชื่นชมอย่างเงี้ยครับผม
อืม
ครับผม
ใช่
อ่ะ ก็เรียกว่าไม่เกินจริงไม่เกินไม่เกินที่จะพูดถึงเพราะว่ามันเป็นความจริงข้องเราเออเป็นยังไงบ้างพอเรารู้สึกว่าคือแบบเราอะเริ่มเป็นเหมือนแบบตัวแทน
โอ
T-Pop แล้ว
โหครับผม
ที่แบบว่าต้องส่งออกไปได้
ก็จริงๆเราก็ดีใจครับ คือจริงๆที่ผ่านมาผมเชื่อว่าทุกวงแหละก็จะแบบตั้งใจทำผลงานให้ดีที่สุด ซึ่งวงเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่แบบว่าตั้งใจทำผลงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบร้องเพลงเต้นหรือว่าซ้อมอะไรอย่างเงี้ยครับให้มันแบบว่าออกมาดีที่สุดจนแบบก็มีแฟนๆเยอะขึ้นเนาะแล้วก็เหมือนทาง GMMTV ทางพิธาก็แบบให้โอกาสว่าแบบเฮ้ยเรามีโอกาสที่จะได้ไปทัวร์ในที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ได้
อ่า
ถูกต้อง
ไป ครับผมก็ดีใจมาก
อืม แต่พอแฟนๆเห็นว่าเฮ้ยเดี๋ยวเรามีทัวร์ต่างประเทศกันเยอะแล้ว
ๆอ่า
ที่ไทยแลนด์ล่ะ
ที่ไทยแลนด์เราก็ไม่เคยทิ้งนะ
อย่างที่ไทยเนี่ยทิ้งไม่ได้แน่นอนเพราะว่า อย่างเรื่องภาษาเนี่ยพูดเลยว่า
อืม
ต้องอัปเดตเรื่อยๆเป็นประเทศที่ต้องอัปเดตตลอดจริงๆไม่งั้นเลยก็ตกเทรนด์แน่ๆ
อ่า อ่า
ครับผม
แล้วมันจะผิดหวังกันทั่วหน้านะครับผม
คุณเคยตกเทรนด้วยเหรอ
<laughs> ก็เลยพยายามไม่ตกแล้วก็นี้เกาะเทรน
อ๋อ
นี่เราอยู่หัวขบวนตลอดนะเลโก้เรื่องนี้เราอยู่หัวขบวนนะไม่ตกเทรนนะ
ไว้อยู่ อะไรนะฮะ ก็นั่นแหละครับผมจะตกไปอยู่ท้ายขบวนก็ไม่ได้ไง
อ่า
คือคุณไม่ใช่คนขับนะคุณครูแบบไอ้ปล่องไฟอ่ะคืออยู่หน้าไปอีก
<laughs>
นั่งอยู่บนนั้นนั่งอยู่
ใช่ใช่
อยู่ข้างบนด้วย
บนนั้น
คืออยู่หน้าไปอีก
ซ้ำ
นั่งอยู่บนนั้น
ใช่คุณเป็น
ก็
เลย
แบบผู้นำเทรน
จริงๆสำหรับงานที่ประเทศไทยนะครับพวกเราก็รู้สึกว่า เป็นเหมือนความเป็นจริงเป็นบ้านหลักของพวกเราแหละครับผมเราจะไม่เคยลืมแบบแฟนคลับที่ไทยเลยเพราะว่าแบบเขาก็คือแหล่ง support แบบที่เราสามารถเจอได้ทุกวันนี้ครับผมที่เราสามารถเข้าใจได้โดยง่ายอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราพยายาม
ครับผม
appreciate เขาตรงนี้เสมอ
เดี๋ยวเจอแน่นอนเดี๋ยวเขา
แล้วก็มีโอกาสได้เจอกันเรื่อยๆแน่ๆ
มีคอนเราด้วยอ่
ใช
ครับผมแต่ว่า
า
่
ตอนนี้ด้วยหลายๆ process เนาะเรื่อยๆแบบหลายๆงานที่มันแบบจัดคิวมาวางคิวมาก็อาจจะยังแบบมีโอกาสได้พบเห็นกันบ้างแบบประปรายแต่ว่า
อ่า
เชื่อว่าในอนาคตก็น่าจะได้เจอกันมากขึ้นพวกเราเองก็หวังว่าอย่างนั้นครับ
ใช่
เออจะ
แล้วเราก็มีนัดใหญ่กันอยู่แล้วด้วยเออ
เออ
ชอบคำว่านัดใหญ่อะ
นัดใหญ่
รักใหญ่
นัด
นะครับผม
เออ
ใหญ่
ในเดือนตุลาคมนัดใหญ่ไง Big
นัดใหญ่
ใกล้ๆแล้วด้วย
Big Big Meeting
บิ๊กบิ๊กธนัทเดช
เออ
Big ชนัดเดียแม่
จานเจษดา นัดใหญ่เลย
ครับผม
ที่มาที่ไปใช่ไหมอืม
ครับผม
พอแบบว่าเนี่ยมันก็เหลืออีกแค่ไม่เท่าไหร่แล้วเตรียมอะไรยังไงบ้างใกล้ละใกล้ละ
สำหรับ การทราย <laughs> เป็นไรฮะ
เออ
ตื่นเต้นไง
น้องปวดเข้าห้องน้ำฮะ
ค่ะ ยังไงสิ
คือ งานก็ล่าสุดเพิ่งประกาศผู้โชคดีไปนะครับผมทั้งหมด 200 รายชื่อเนาะ200 รายชื่อที่มีโอกาสได้เข้ามาร่วม sign อัลบั้มกับพวกเรา
ใช่
ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งอีเวนต์
อืม
อีกหนึ่ง checkpoint ก่อนที่จะไปถึง
คอนเสิร์ตใหญ่
นัดใหญ่ของพวกเรา
นัดใหญ่เราจะไม่พูดแล้วกันมันคืออะไรเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว
นัดใหญ่ ใช่ แต่ว่า 18 ตุลาคมนี้นะครับ ที่ Impact Arena เมืองทองธานี
ใช่
เออใหญ่มาก
จริงๆเหลือไม่ถึง2 เดือนไหมครับ
ไม่ถึง 2 เดือนเขาก็เลยอยากรู้ไงว่า
ใช่
process มันไปถึงขั้นไหนแล้ว
ถึงไหนแล้ว
พูดได้มากน้อยแค่ไหน
อ๋อ
เออ
ซึ่งไม่ได้ครับ พูดไม่ได้เลย
พูดไม่ได้พูดไม่ได้เลย
อะไรเดสเกิร์ก็พูดไม่ได้เหรอ
พูดไม่ได้เลย
เพลงเออก็พูดไม่ได้เหรอ
พูดไม่ได้เลยครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะพูดแล้วโดนแน่นอน
<laughs> เพราะว่า
<laughs> พูดแล้วโดนชัวร์
ครับผมก็จริงๆมากมากที่สุดเท่าที่ทุกคนรู้เลยก็คือเพลงทุกเพลงในอัลบั้ม
เออ
Dusk and Dawn ก็จะได้เห็นบนคอนเสิร์ตเลยครับผม
ใช่แล้วก็มีพวกเรา5 คนนี่แหละ
มีพวกเรา5คน
ไม่ขาดไปไหน
ขอบคุณนะ <laughs> ช่วยได้
ครับผม
spoil เยอะ
เยอะ
ใช่
เลยเหรอ
แต่ว่ารู้สึกอยากให้ตื่นเต้นรอกับพวกแบบสเกลงานมากกว่า
เออ
เพราะมันก็ถือว่าจะใหญ่ขึ้นมากๆเลยใช่ไหมครับผม
ใช
อยากให้แบบรอชมแบบ
่
plan เวทีอะไรอย่างเงี้ยแบบแปลงเวทีจะออกมาดีไซน์ประมาณไหน
อืม
เพราะครั้งที่แล้วก็เรียกว่าสร้างออกมาได้แบบไปหาแฟนคลับแบบทั่วถึงเลยเนาะแล้วเราก็พยายามดีไซน์ออกมาให้แบบว่าได้เจอกับทุกๆคน
ใช่เป็น5 แฉกเลย
ครั้งนี้อาจจะไปแบบแปลกๆหรือเปล่าแบบแปลกแตกต่างยังไงแต่ว่าทั่วถึงแน่ๆเป็นเอฟเฟกต์ยังไงสิเออ
ครับผม อ่า อาจจะเป็นสนามบอล คือแฟนคลับนั่งแบบรอบๆเรา
อ๋อจัด Impact ก็จริงนะ แต่ว่าเราแสดงกันที่สนามบอล
เออโอเค
ใช่เป็นสนามบอล
หรือเปล่า
แต่ก่อนจะไปคอนเนอะคอนอาจจะพูดได้ไม่เยอะแต่ว่า
ครับผม
fansign เนี่ยโดยปกติแล้วเวลา fansign เนี่ยจะต้องมีคนคิดมุกมาแบบ
อ่า อ่าอันนี้ถามถูกประเด็นเลย
อ่า พร้อมพร้อมมาอ่ะยังไงซิ
พร้อมรับไหม
คือจริงๆผมบอกเลยว่าผมเนี่ยจะเป็นคนให้เกรดตลอดเลยนะว่าแบบว่ามุกที่เขามาเล่นกับผมเนี่ยผ่านหรือเปล่า
พร้อมรับ
เต็มเต็ม10เนี่ยผมให้เท่าไหร่
มีเกรดด้วย
คือเป็น mentor
มีเกรดด้วย คือแต่ละคนเนี่ยเราก็จะมีเวลาประมาณหนึ่งในการแบบคุยกับเขาอะไรเงี้ยผม judge ทุกคนเลย
โอ้ จัดผ่าน
ใช้คำว่า judge เลย
สีหน้าหรือว่าผ่านรอยยิ้ม
คือจริงๆเราดีใจมากที่เขามาแล้วเราฟังแล้วนี่มาแล้วตุ้ยพี่มีมุกมาฝากนี่ผมเปลี่ยนท่านั่งเลย
อ่าเออ
นี่
ผมมาเลยผมเป็นโค้ชโจอี้เดอะไวท์เลยตอนนั้นอ่ะ
โอ้โห
ผมรอกดแบบบางคนก็แบบเฉียบก็เฉียบเลยบางคนไม่เฉียบผมก็ให้กลับมาเล่นใหม่ในครั้งหน้า
นี่
ยังไม่ผ่าน
อ๋อ
แฟนๆรีบกลับไปรีบ list แล้วนะพอฟังสั่งนี้โอ้โหรีบ
ก็
ตอนแรกจะหูหมาแล้วไม่หูหมาเลยมุก
กลับไปแล้ว เออ
ตอนเนี้ย
ไม่ตลก
ต้องไปทำการบ้านแล้ว
ซ้อมแล้วต้องกลับไปซ้อมอาจจะต้องมีการแบบว่าติวดีๆ
ต้องกลับไปซ้อม
แต่ว่า
ใช่
อีกอย่างหนึ่งคือแฟนคลับของพวกเรานะครับ คือ ได้มีโอกาสนั่งแล้วนะ มองหน้าปุ๊บ ชวนพี่คุยหน่อยว้าย
โดยเฉพาะเราสองคนอ่ะโดนบ่อย
เออและ
คิดมุกให้พี่หน่อยว้าย
แล้วแบบอะไร
เออ
<laughs> อุ้ยไม่ใช่สุนทรภู่เฮ้ย
เออแล้วคิดได้ไหมก็ได้นะส่วนใหญ่
อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องทำอยู่ดีครับผ้ม
ได
เพราะว่าเราไม่เคยหวั่นกับ
เออ ก็ตามใจแฟนคลับอยู่
เหตุการณ์ข้างหน้าแล้ว
ใช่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 
แล้วคิดว่าเราจะรับมือกับที่เขาจะมาหยอดมาจีบมานู่นมานี่เราทันเขาไหม
ใช่
จื้อพร้อมกันเลย <laughs> ผมใจแข็งอยู่แล้ว
ก็ต้องลองดูฮะใช่เพราะเราแบบค่อนข้างจะมีกำแพงหัวใจครับผม
ใจแข็งเหมือนหิน
เออ
หินอะไร
หินหยดลงน้ำ
ไอ้น้ำอยู่ตรงหินครับผม
อ่าครับผม
เอออุ้ยอย่างนี้แฟนๆต้องกลับไทำกันบ้านกันเยอะแล้วล่ะ
โอ้ต้องทำกันบ้านเลย
ถึงจะแบบว่าทลายกำแพงนี้ได้
ผมว่าต้องแบบฝึกหน้ากระจก
ไม่แต่ ความเป็นจริงคือทุกคนจะเตรียมอะไรมาพวกเราก็พร้อมรับอยู่แล้วครับผมอาจจะสมมติบางคนอาจจะแบบว่าไม่มีอะไรเลยขอแค่หัวใจอย่างเงี้ยก็แบบก็ได้
น่ารัก
ก็ได้
อยู่แล้วโชว์ความเป็นตัวเองเลยครับผม
แต่จริงๆเราสองคนเป็นคนละเอียดอยู่แบบหัวใจหัวใจแบบไหน
ละเอียด
อ่า
อ่ะสมมติว่าขอหัวใจหน่อยเราก็ไม่รู้เขาอาจจะอยากได้อย่างนี้หรือเปล่า
อ่าเออ
หรือว่าเป็นอย่างนี้ เราไม่รู้ไงต้องถามไง
เคยเจอใครในบางคนในชีวิตไหมครับที่แบบบางทีไม่จำเป็นต้องเครียดก็ได้แต่ชอบทำให้เครียดอย่างเงี้ย
คนข้างๆป่ะใช่ไหม
มัน
อะไรนะฮะ
นะเอ๊ะไม่แน่ใจคนข้างๆป่ะ
ก็เหนื่อยที่จะพูดเหมือนกันครับผม
ดอกไม้สวย
เออน่ารักดีน่ารักดี
อ่าอ่าสวยอยู่ก็สวยอยู่อ่ะซิงเกิลล่าสุด
อ่า
ครับผม
ไม่น่าจะบทเจ้ากรกันขึ้นเยอะคำคล้องจองมากันเยอะเออซิงเกิล
สุดๆนะครับผม
ซิงเกิลล่าสุดค่ะ
ครับผมกับเพลงที่10
เป็นยังไงบ้าง feedback ดีมาก
เพลงที่10เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ยอดขึ้นมาแบบน่าตกใจครับผม
เออ
แล้วก็เป็นสีใหม่ของ LYKN อันนี้พูดทุกครั้งเลยเพราะว่าเราเปลี่ยนโปรดิวเซอร์
อ่า
จากตุ้ยชยธรเนี่ยเป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นบอสแกง
จากพี่แกเนี่ยเป็น
พี่เต๋า
พี่เต๋าโยบาทีเจ
ยูบอสทีเจ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าทุกคน แบบ ให้การตอบรับแบบอาจจะเพราะแบบ ชื่อเสียงของพี่ทีเจอยู่แล้วใครที่เป็นแฟนคลับพี่ทีเจเขาก็แบบอาจจะมาฟังผลงานแล้วอาจมาเจอเราครั้งแรกก็ด้วยก็ได้ผ่านเพลงนี้อะไรเงี้ยรู้สึกไง
ครับผม ก็ดีใจคือบางคนแบบมาฟังเพลงเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยมันแบบมันมีความฮิปฮอปอะไรเงี้ยแล้วก็มีความสนุกอะไรเงี้ยคือ LYKN ทุกคนน่าจะรู้ว่าเราเป็นวงที่ค่อนข้างสนุกสนานกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่เหมือนเพลงนี้มันก็เหมือนดึง character ตรงนั้นออกมาใช้อะไรเงี้ยผมว่าก็สนุกดีรวมถึง MV ด้วยแบบผมว่า MV ก็น่ารักดีใช่ไหม
เออก็เออ
แบบว่าเป็นแบบนักมวยคุณก็เป็นอัสเมะใช่
ใช่ผมเป็นกรรมการหล่อต่อเล็บเจล
เป็นกรรมการ
เออ
นี่ครับผม
โชว์สิ
<laughs>
นี่ครับผม
เออ อ่ะ เออช่วงนี้หลายๆคนชมว่าแบบว่าพี่ตุ้ยหล่อขึ้นเรื่อยๆเออยังไงสิเรา
อุ้ย คือเราก็
รับไหมรับไหมรับ
น้อมรับน้อมรับเออ
เรารับอยู่แล้ว
ไหมคำเนี้ย
เออ
อุ้ยผมเล่าวันนี้ได้ไหมเล่าได้ปะ
เออป่ะ
<laughs> ที่ญี่ปุ่นเล่าได้ไหม
เราได้แล้วแต่
ล่าสุ
โจ๊กโจ๊กสนุกสนุก
ดไปคอนที่ญี่ปุ่นมาของ GMMTV โดยที่พวกเราเนี่ย
หรือคิดใหม่ดีวะ
มีช่างห้าเอ้ยเรามี วงมีสมาชิก5คนแต่ว่ามีช่างเนี่ยคู่เดียว
ใช่
เออ
ซึ่งมันก็ต้องมีการ manage เวลาในเรื่องของเวลาว่าเราจะต้องแต่งหน้ายังไงเรียงลำดับยังไง
เออ
โดยเด็กเนี่ยก็มีการ discuss กันว่าใครแต่งหน้าก่อนอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นเลโก้เพราะเลโก้แต่งหน้านานอะไรเงี้ยบางคนเขาจะแบบแต่งนิดแต่งหน่อยบางคนจะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่า
อ่ะ
เหลือ2คนสุดท้าย ให้ทายว่าใคร
แน่นอนที่สุด
มีตุ้ยหนึ่ง
เออ
สองเลยคือวิลเลียม
อ่า
สองคนนี้มีการหันมาเฮ้ยใครจะแต่งก่อนพี่ตุ้ยพูดเลยเฮ้ยวิลเลียมแต่งก่อนเลยก็ได้ พี่หล่อง่าย
นี่ มาคือต้องบอกก่อนคือธรรมดาผมอ่ะเป็นคนแต่งหน้าคนแรกตลอดเลย
เรา ใช่
ในวงแบบไม่ว่าแบบจะส่วนใหญ่แบบ90%ผมแต่งคนแรกอะไร
น่า
อ่า
เงี้ยแล้วมันเสร็จเลยแล้วมันเหงา หรือว่าผมแต่งหน้าถ้าผมเสร็จแล้วผมก็ต้องนั่งรอเพื่อนๆอะไรเงี้ยแบบไม่มีใครเล่นกับผมเลยอะไรอย่างงี้
เออขอโทษขอโทษ
ใช่วันนั้นก็เลยแบบ อยากแต่งคนสุดท้ายบ้างอะไรเงี้ย
อยากแต่งคนสุดท้ายแต่คุณให้บทว่า
เราก็เลยแบบคือเราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะพูดไงดีให้วิลเลียมมันไปก่อนอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเอาตรงนี้มา
อ่า
มันก็เลยว่าเออแล้วแต่ละกัน <laughs> นะครับ
นี่คือเคล็ดลับความหล่อที่หล่อขึ้น่เอ
ใช
น้อมรับน้อมรับนะ
โอ้รับอยู่แล้ว
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเราค่อนข้างเต็มใจนะครับผม
คำชมมารับหน่อย โอเค
อ่าชมได้อีกชมได้อีก
ใช่ก็ ชมได้อีกเรื่อยๆเลยรวมถึงชมทุกคนด้วยเพราะอย่างเลโก้นี่ก็โอ้โห่
นี อะไรก็จะ
หล่อขึ้นเยอะ <laughs> นะครับ
ครับผมได้หมดเลยฮะอยากหล่อได้หล่อได้เลย
ครับผม เอ อ
หลายๆคนก็ชมว่าคือเลโก้ก็มีความเป็นตัวเองมีความแบบชายมากขึ้นมีความสวยน่ารักมาก
มีความชาย
มีความเป็นผู้ชาย
ขึ้นเออยังไงดี
ครับผมก็รู้สึกว่า
ไม่ใช่
ผู้ชายลูกชายชาย
ใช่ค่ะ ใช่
ผมว่ายิ่งโตขึ้นมากกว่าพอด้วยความโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันเลยแบบว่า
เออสำเนียงที่อาจจะไม่ค่อยดีขอโทษ
เออมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องใช้คำว่าอะไรออร่าเหรอ
ออร่า
ออร่า
ออร่าหรืออาจจะได้ผลิตภัณฑ์ดีๆเสริมเข้าไปอะไรเงี้ยครับผมมันก็เลยแบบว่าช่วยทำในเสริมความมั่นใจไปด้วยอย่างเงี้ยครับผม
เอ อใช่ไหม โดนแดดก็ไม่เป็นไรเลยผิวไม่หมองคล้ำ
<laughs> ถูกต้องเพราะว่าเรากินกันแดดเข้าไปนะครับผมหรือว่า
ครับผม
แต่เออ
ดรเอลิสันครับผม
อ่า
ฝากด้วยนะครับนะ
อ่าฮะก็ถือว่าคือแบบว่าหลายๆคนก็แบบว่าแอบชอบปลื้มลุคนี้ของเราอะไรเงี้ยเออ
อุ้ยเขาแอบชอบคุณอะ
ครับชอบได้เลยไม่ต้องแอบนะครับผมอย่าแอบให้มากครับผม
<laughs> เลิกแอบ
เลิกแอบ
ไม่ต้องแอบแล้วฮะ
เออเลิกแอบกันไป
คือรู้สึกว่าช่วงหลังๆมาผมสนุกกับการค้นหาตัวเองมากกว่าครับผมเลยแบบมีอะไรที่หลากหลายแล้วก็รู้สึกว่าชอบตัวเองในเวอร์ชันนี้ด้วยเหมือนกันอะไรอย่างนี้
อ่าแต่ก็ยิ่งทำให้พี่ๆในวงห่วงไหมว่าขึ้นชื่อกันเรื่องนี้เห็นหลายๆคนจะพูดถึง
เออเนี่ย ไหนลองหน่อยแล้วกันไหนๆก็มีสื่อละ
เออ อืม
นานๆสื่อจะได้สัมภาษณ์เรา
เออ
ก็เห็นมาหลายหลายสัมภาษณ์เลยว่าแบบ พี่คนนี้ห่วงอย่างงู้นห่วงคนอย่างนี้ไม่จริงครับผมไม่ได้ห่วงอะคุณยังไง
เออไหม
ผมพี่คนกลางผมเป็นกลางอยู่แล้ว
เออห่วงไหมห่วงไหม
แปลว่าห่วงไม่ห่วง
เออ
ก็ห่วงถ้าคนส่วนใหญ่ห่วงก็ห่วงด้วย
อ่าอ๋อตาม
ใช่
สรุปว่าห่วง
เทรนเหรอ
ตามเทรนตามเทรน
ตามเทรน
สรุปว่าห่วง
คือจริงๆสมมติในรถไฟเลโก้เป็นปูนปูนใช่ไหม
เป็นปูนปูน
ผมเนี่ยก็จะเป็นผู้โดยสารแถวสาม คือไม่ได้หลังสุดนะเราพยายามไปอยู่เราก็ตามรถไฟตามเทรนไป สมมติว่าเฮ้ยพี่นัทห่วงแล้วห่วงด้วยเลย
เออ
ใช่
เป็นบ้าเลยวะไม่ใครพูดอ่ะ
เออ คำพูดมากมาย
ความหมายคือ
ความหมายคือห่วง
ความหมายคือห่วง
<laughs>
เออ
ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องไปถามคนอื่นดูด้วย
ไม่แต่ผมก็ต้องพูดในมุมของผมด้วยว่าความเป็นจริงเนี่ยคือไม่ใช่แค่พี่ๆนะครับที่ห่วงผมผมเองก็ห่วงพี่ๆเหมือน
อ่ะ
อ่า
กันคือพวกเราเนี่ยเป็นห่วงกันรักกันมากๆเลยเราถึงรักกันได้ขนาดนี้เนาะ
แต่เขาดูห่วงเราไงแบบว่าไม่ใช่แค่ห่วงแล้วเขาดูห่วงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะ ก็อย่างที่บอกครับได้ผลิตภัณฑ์ดีๆออร่ามันเลยมาครับผม
เราก็วนเก่งอยู่นะเออเก่งอยู่เก่ง
ใช่แล้วก็ชอบแบบ คือเลโก้เป็นสัตว์สังคมแหละ
เออ
เออเราก็ชอบไปหาคนนู้นคนนี้อยู่เรื่อยๆครับผมแต่ว่าไม่รู้ว่า เขาเรียกว่าอะไรทางด้านเคมีมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือเราก็รู้สึกว่าเราอยากมีเพื่อนเยอะๆเราอยากมีคนรู้จักเยอะๆเงี้ยครับผมเราอยากมีปฏิสัมพันธ์กับ คนในวงการเยอะๆอะไรเงี้ยครับผมอย่างพี่ๆใน T-Pop เนี่ยคือวงการเดียวกันน่ะก็อยากจะสนิทด้วยอะไรเงี้ยอยากไปงานแล้วแบบเจอหน้าแล้วเราสามารถทักทายกันได้
สนุกสนานอ่ะแล้วอ่ะแล้วล่าสุดคินเลโก้นี่คืออะไรอ่ะ
ครับผม อะไรนะฮะ
คินเลโก้นี่คืออะไร
คือต้องบอกก่อนว่าเลโก้กับพี่คินเนี่ยรู้จักกันมาแล้วกันมานาน
อ๋อยคินเหรอ
ใช่คิน
อ๋อ
นึก
นึกคินเลโก้ตอนแรกนึกว่านี่คุณเลโก้อ๋อคิน
คิน
เออ
คิน
คือเลโก้รู้จักพี่คีนอยู่แล้วครับผมแล้วก็ตกใจมากเลยตอนที่โปสเตอร์อะเขาบอกว่า Welcome to GMMTV
อ่ะ
แล้วก็
ตกใจเหมือนกัน คือตอนแรกมันจะขึ้น
ฮะ
noti มาข้างบนใช่ไหมผมก็เห็นคือเราเห็นแวบแรกเราสไลด์ปัดไปก่อนเฮ้ยถ้าโพสมันใช่เลยมันคุ้นมาก
ใช่ ตอนแรกคิดว่าจดหมายฟ้าอะไรหรือเปล่าเห็นแจ้งเตือนกดเข้าไปเฮ้ย
ใช่ปะเนี่ย
Welcome ใช่ใช่ไหมอย่างเงี้ยเลย
อ่า
ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่ไหมไม่ผีโกนใช่ไหม
<laughs> มาผิดคงอ่ะเราก็เลยแบบเฮ้ย
เรียบร้อย
congratulation ล่าสุดก็แบบมีงานแบบไลฟ์ของทางค่ายเนี่ยก็แบบไปให้กำลังใจด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าก็ดีใจที่แบบเอ้ยมาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างงี้เพราะเราก็สนิทกันอยู่แล้ว
ใช่แล้วหวังอาจจะได้มีโอกาสร่วมงานร่วมกัน
อ่าเอาแล้ว
อ่า
หรือเปล่า
เอาแล้ วเอาแล้ว
หรือเปล่าเนาะพี่ตุ้ย
ไม่รู้เหมือนกันผมเป็นกลางอยู่แล้ว
เออ หลายๆคนก็ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่เนาะ
น้องพาว
ครับผม
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวฝากดีกว่าค่ะ
อ่ะ
ทั้งแบบว่าเราทั้งคู่เนาะแล้วก็ LYKN ด้วย
ครับผมก็ฝากผลงานของพวกเราด้วยนะครับอย่างน้องเลโก้ก็มีซีรีส์ที่ถ่ายจบไปหรือยัง
ถ่ายจบไปแล้วครับผมเรียกได้ว่า
รอวัน on ใช่ไหม
จบเนี่ยไม่ได้แค่เรื่องของเลโก้แทบจะจบทั้ง
โอ้
เรื่องแล้วด้วยก็
ไหนพูดถึงหน่อยพูดถึงหน่อย
ได้ดูเมื่อไหร่แล้วนะได้ดูเมื่อไหร่แล้ว
แปลว่าถ้าพูดอย่างนี้แปลว่าใกล้แล้วถ้าพูดอย่างนี้แปลว่า
อ่า
coming soon ถ้าพูดอย่างนี้แปลว่ารอเลยถ้าพูดอย่างนี้แปลว่าตั้งตา
อ่า ตั้งตานี่คือ
นี่ขอใช้คำพูดของ
สุดยอด
mentor มาริยา
อ่ะ
จับตาดูค่ะ
นี่ ทัดโยเฟสอ่ะ
เฮ้ยทับ your eye
อ๋อโทษโทษ ฝึกพูดภาษาอังกฤษอยู่ช่วงนี้
เดี๋ยวพี่ตุ้ยจะไปสอบ IELTS นะเป็นกำลังใจให้ด้วย
ใช่ใช่ สอบไอเฟลอะ
ไอ้
ครับผม
ฝากนอกเหนือจากนั้นล่ะอย่างของพี่ตุ้ยก็มีเรื่องอะไรตุ้ยเห่าเครื่องอะไรนะ
หมาเห่าเครื่องบิน
หมาเห่าเครื่องบิน
คุณอยู่กับนัดเด่นเยอะเกินไปแล้วนะเนี่ย
ขอโทษพวกเราเป็นหมาป่าไง
นะครับผม เนี่ยแฟนข่าวเขาจะงงเป็นดามงดราม่าไม่ใช่เป็นหมาป่า
ไม่ใช่รักกันนะครับผม
รักกันรักกัน
ไหนฝากหน่อยยังไงเปิดไปหรือยังกล้อง
คือรอแบบเขาเรียกว่าใกล้แล้ว
เช็ดความสะอาดทำความสะอาดอยู่
สุดๆแล้วคือเครื่องบินนี่คือรอบินแล้วอะ
เฮ้ย
ขัดเครื่องบินแล้วตอนเนี้ย
รอขึ้นไฟแล้วคุณเป็นปูนปูนเลยนะเครื่องบิน
ผมเป็นหมาอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยไม่ใช่
นั่นแหละเอาเป็นว่ากำลังอยู่ใน process ที่แบบใกล้แล้วอะไรอย่างงี้รวมถึงพี่ๆทุกคนด้วยก็อยากฝากติดตามนะครับหมาเห่าเครื่องบิน
ครับผม แล้วก็มาถึงผลงานของ LYKN นะครับก็ช่วงนี้ก็เรียกได้ว่ายังเหลืออีกกี่เพลงนะในอัลบั้มก็อยากให้ทุกคนนะครับคอยติดตามนะครับ LYKN Dusk and Dawn นะครับผมก็ใครที่ได้มา fansign ก็เจอกันนะครับในงาน fansign แล้วก็รวมถึง
ครับผม
คอนเสิร์ตของพวกเรานะครับ LYKN คอนเสิร์ต
LYKN คอนเสิร์ต2
<laughs> หรือว่า LYKN คอนเสิร์ต2นะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับวันที่ 18 ตุลาคมนี้นะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนคอยติดตามนะครับเผื่อว่าจะมีข่าวดีโผล่ขึ้นมาจากการติดตามของทุ่กคนจากการ
อา
support ของทุกคน
โอ้โหครับผมก็ช่องทางติดตามนะครับ LYKN Official ทุกโซเชียลมีเดียเลยไม่ว่าจะเป็น OSMHK ต่างๆนะครับ
<laughs> อะไรอ่ะ
ก็ อะไรนะไม่เขาเผื่อเขาจะได้เข้าใจกันไง
ไม่เข้าใจ
ทุกไม่เราพูดรวมๆแบบมีแอปมีอะไรให้ติดตามกันบ้าง
เออ
นะครับผม
ถ้าเป็น B อาจจะไม่ว่าเลยแต่นี้มันเป็น U
เออก็ ไหวเนาะ
ครับผมก็ฝากด้วยครับ LYKN Official แล้วก็ผลงานทุกอย่างเลยครับ
ครับฝาก LYKN แล้วก็ฝากเลโก้แล้วก็ฝากพี่ตุ้ยด้วยนะครับ
เออขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บ อ่ะขอถ่ายรูปนะ
คิดเร็วทำเร็วอยู่เหรอ
อัสมา
อ่ะใช่
วิดีโอค่ะ